นี่
างก็ดิ
แม่นมื้อฮื้อ
เออพุ่นแหละแจกข้าวแจกน้ำ
ตามอีกเลย อัน
ใกล้เลย
เว้าขอโทษเด้อพี่น้อง ท้องเรานี่ยุบลงตอนนี้ แต่มื้อนั้นคือ มันรู้สึกว่ามันมีน้ำเนาะ และ น้องว่ากินยาขับถ่ายอันเหี่ยวออกพี่น้องเนาะ มาดีเว้ยมาดีเว้ย ปะกันเด้อ
บ๊ายบาย
เอ อ
ไปพอไหม
บ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ไปนำพ่อ ดีใจเอ้ย
มาพี่น้องเลยเนาะ ครั้งแรกของบ่าวยาวพี่น้องเลยเนาะ ที่
ครั้งแรก
ไปไกล ก็บ่คิดบ่ฝันว่าชีวิตนี้สิได้นั่งรถไปนำบ่เตียงพี่น้องเลยเนาะ ไปฮอดกรุง
ฟังเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้ก่อน
ฮะ
หยุดหยุดจะพาไปต่อ
เดี๋ยว
บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้นั่งรถไปนำบ่จริง
เดี๋ยว
คัดกันเลย
เจ้าก็ต้องฟังข่อยเว้าก่อนข่อยเว้าทันได้เบิดเจ้าก็อย่า
เออเดี๋ยวแล้วข่อยจะคัดเจ้านะ
เออ เตียงมาเลยพี่น้องกันเนาะ โอ้ กะ ไปแล้วบาดนี้
เออ
<laughs>
โชคดีลูกเดินทางปลอดภัย
สบายดีเนาะ โอ้
ไปฮอดมาถึง
ไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เออเด้อ
คุณแล้วบัด มาคุณแล้วเศร้าไวๆเด้อบัดนี้เด้อ
เสียเลยบ่แล้ว อยู่โรงพยาบาล
เลย
<laughs> เออ
พุ่นน่ะ
ดีแล้วทางนี้ก็ดีแล้ว
นี่แหละแม่นี่เด้
มีแฮงแล้วบ่
ลูก
ไข้แน่แล้ว
อื
มันบ่ได้เจ็บอะไรก็คือว่าที่เขาได้ก็มีแฮงแล้ว
ม
ลูก
ไม่ไม่
ไปก็เดินทางก็ให้ปลอดภัย
ไม่
โดย
ไปฮอดมาถึง
ไม่
นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ย
ตลอดปลอดภัยเดินทางกัน
ไปมื้อ แม่นมื้อฮื้อ
เออคุณแลแจกข้าวแจกน้ำ
ตามอีกเลย อัน
ใกล้เลย
เว้าขอโทษเด้อพี่น้อง ท้องเรานี่ยุบลงตอนนี้ แต่มื้อนั้นคือ มันรู้สึกว่ามันมีน้ำเนาะ และ น้องว่ากินยาขับถ่ายอันเหี่ยวออกพี่น้องกันเนาะ กินยาแล้วเหี่ยวออกนะแม่นบ่
แม่น
ข้อเดียวข้อเดียวเหี่ยวข้อเดียวเหี่ยวประมาณ2 อาทิตย์
เบิดคืน
แม่นประมาณ2อาทิตย์เหี่ยวนะแล้วก็ ยุบลงพี่น้องกันเนาะ
ไข้แล้ว
กินข้าวเวลากินข้าว
กินแล้ว
อืม
อยากอยู่บ่ปาง
นะ
ตอนนั้นบ่ได้อยากเลย
โอ้ ไม่เคยอยากโอ้ย
ร้อนๆหนาวๆเนาะตอนนั้นเดี๋ยวนี้ไข้แน่ มีแฮงคือว่า
มีแฮงแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ค้างโอะค้างโอยเลย
เซาไวๆได้ซะเด้อ ไปก่อนประมาณ
เลย
จักสิแม่นจักมื้อแหล้วบ่ต่ำกว่า3-4มื้อแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิ
เออแล้วเวียกแล้วงานพุ่นแหล้วลูกเอ้ยจังมา
โต นะ
แม่นไป
เออ
สู่จุพุ่นเลยแหละเพราะว่ามาดอก
สงกรานต์ <chuckles> เออ
ไกลกรุงเทพ
เอื้อยๆน้องๆปะกันบ่ได้ได ไสกะ ไปหากันนั่นแหละ
อืม กินข้าวก็ กินหลายก็บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ยกินหลายแล้วก็แพ้ตับหั้นนะเนาะ
นั่นแหละ อืม
หลายแล้วก็แน่น
ทั้งลูกเต้าทั้งเมียก็หายใจม่อนเติบแล้วเพราะว่า มื้อแรกนั่นรู้สึกเราจ่มเมื่อยเมื่อยเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็เห็นนอนได้เมื่อคืนนี้เห็นเพิ่นนอนได้อยู่เมื่อคืนนี้
นอนได้
นั่นแหละ
มีแห้งแล้วขอบมกขอบใจนำ พี่น้อง FC ทั้งหลาย
อืม
สิช่วย ค่ายาก็ดี
หาอยู่หากินทุกอย่างที่เพิ่น
ทุกอย่าง
มาให้กำลังใจเนาะ
โดย
อวยพรให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรง ทำธุรกิจหยังก็ให้เดินแม่นแล่นสะดวก
โดย
ราบรื่นดีมีความสุขสุขกายสุขใจปราศจากความทุกข์
โดยสาธุเนาะ
สาธุ
ยาวก็เดินทางปลอดภัยเบิดทุกคนเด้อ
ไปเลยซะเลย อย่ามาหมู่ถ่าหล่นเนาะอย่าหมู่ถ่าเฮิงแซ่บหำนะเฮ้ย อ่า
เฮ้ยนี่ใช่เลย
ใช้ มาเลย พูดแล้วพี่น้องไอ้ช่วงแรงๆเนาะทางอัน หมู่คู่ญาติพี่น้องก็แม่นมาบ่แลงพุ่นแหละเนาะ เออ อันนี้มาดูมา ไปป้าได้ไหม ฮะ อึ๊บ มาดีเว้ยมาดีเว้ย ปะกันเด้อ
บ๊ายบายเตยไปพอไหม
เอ อ บ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย
เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ไปนำพ่อ
ดีใจเออจะได้ไป
อ่ะไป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 ได้บัดนี้อ่ะไป
อ่ะลูก
อึ๊บ
บ่ได้ไปดอกขึ้นอันนี้อันนี้
<laughs> มาเนาะ ไปซะเฮ้ยไปป้าเลยเด้อ
โดย
เนาะ ไปป้าก่อนบ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบายสุขดี
บายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป พี่น้องเอ้ยเนาะทาง บ่เตียงเนาะ มา หับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ เอาจัดเองบ่
อือฮะ ก็บ่ว่าทำนี่ก็สิให้จัดให้นี่ก็เนาะ
<laughs>
อืม บ่เนาะ
อ่ะฮึบ
โยนลงมาโลดทิ่มมาโลดเดียวนี่
อึบ เสียวบุญบ่เนี่ย
แต่แม่นเชื่อผู้ใด
อ่ะ
ทิ่มมาโลดมันเชื่อเฮาแล้วบ่
<laughs> อ่ะไปไป มาดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มาดี
สบายดี
มาดี เด้อ
อัดค่อยๆนี่รถข่อยมันสิเพ
จะแห้งบ่กินนี่
แฮงเด้
คือตึก
บ่เสาแท็กซี่เขามันตีกัน
โอ
อยากอัดรถนะติ
อัด้รถก็แฮงโพด หยอกแหล้วพอได้เครียดเนาะ
<laughs> ค ลิปเก่าเหรอวะคลิปเก่าตะกี้เหรอวะ
ตะกี้
คลิปเก่าเราใหม่บ่
คิดเห็นประตูคิดเห็นแต่เรา
อัดแม่นรถบ่
คิดเห็นหน้าแล้วรถอัดประตูแฮง อัดบ่แฮงมันบ่เข้าอีกแล้วว่าอีนายหนึ่ง
โดย
หลังปุ๊บแบบนี้มันก็บ่เข้าลูกหลังปุ๊บ
มันบ่เข้ามันก็ดังกิ้งกิ้งแห
<laughs>
อัดแฮงก็ผิดเพิ่นอีกโอ้ย อัดแฮงสิก็เพลงรถเวียดนั้นก็รถเวียดเนาะ รถจีนเท่านั้นแล้ว
เออ ไปพี่น้องเอ้ย
ข้าวกินน้ำแล้วบ่เฮ้ย
สรุป กินต้มมี่มื้อเช้านี่
มากินไก่น้อยนะตอนนี้
สามคนบ่เฮ้ยสรุปแล้ว
สามคนเท่านั้น
น้องเมฆก็พาสปอร์ตบ่ทันเนาะ
โอ้ท่าน
อ๋อ
คิดว่าบ่ลีสิไปนำข้อยก็เลยว่าอ้าวอย่าแหละ ไปสามคนก็ได้ว่ากับลูกบ่สบายนี่นะ
โอ
ไข้เบิด้สองคนเลยอยู่เรือน
ก็เลยให้
เห็นว่ามีหยังฉุกเฉินมาแล้วบ่ได้พาไปหาหมอว่า
ยันผู้หนึ่งอยู่พี่เนาะ
ไปเบิดด่วนแล้วก็บ่นั่นพวก คือว่าเพิ่นเป็นหยังมาเพิ่นแล่นมาไกล คือรู้แหล้วทางบ้านก็ออดๆแอดๆอยู่บ่ได้พอ
ทางไหลก็พอทางไหลนะพี่น้องตอนนี้เนาะ
เจ้าก็เป็นจั่งใด
เออปลดอันว่าออกซิแล้วบ่เตียงเลยก็ยังหายใจม่อนหน่อยหนึ่งหั้นนะ เราบ่ได้ใช้ ช่วยหายใจคือมื้อแรกหั้นนะ ก็เต็มเบิดหั้นแหละพี่น้องแต่ละคืนก็เผานะอยู่ ในช่วง มื้อคืนก่อนนี่ ละเมอ ถามหาลูกหาเต้า ถามหาลูกหาหลาน ถามหาพี่น้องทางเพิ่นเองหั้นแหละ ว่าสิไปแล้วบ่รอดแล้วว่าซั้น มื้อนี้จึงเห็นม่านมาคือๆอยู่มื้อนี้ เว้าเป็นข้อเป็นความอยู่มื้อนี้ ไปซะพี่น้องเอ้ยสิไปเบิ่งนำกันเนาะ โดย
เดินทางแล้ว
เดินทาง โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ ฮอดปากทาง เข้า ອັນດ່ານເນາະພີ່ນ້ອງ ມຸກດາຫານ. ແຕ່ອັນນີ້ກໍເຄີຍຂ້າມແຕ່ດ່ານມຸກດາຫານໄດ້ ບໍ່ຍາວກໍໄດ້ເນາະ. ດ່ານອື່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍເດ້ ເປັນຊ່ອງແມັກບໍ່ ໜອງຄາຍບໍ່ ຍັງບໍ່ເຄີຍເທື່ອ.
ຂ້າມ
<coughs> ເຄີຍຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ເຄີຍຂ້າມວຽງຈັນ ເຄີຍຢູ່.
ລົດຄັນນີ້ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ແຫຼະ.
ໂອ້
ຂ້າມທຳມະຊາດ.
ໂອ້ ເຮັດບັດຕະກີ້ແມ່ນບໍ່?
ແຕ່ວ່າຊ່ອງເມັກກໍໄປ ບໍ່ໄດ້ຂ້າມ ແຕ່ໄປຮອດໜ້າຮ້ານ. ແຕ່ມັນກໍສະບາຍນະ ຄືເຮົາໄປຕໍ່ບັດຢູ່ຈັນທະບູລີແຖວນັ້ນເດ້ ຂ້າມໄປຂີ້ດິນຕໍ່ຂີ້ດິນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນບໍ່ມີແມ່ນ້ຳໂຂງ.
ມີແມ່ນ້ຳໂຂງ ມີຢູ່ ແຕ່ມັນຂ້າມໄປໄດ້.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນນີ້ກໍເປັນເວລາ 3 ໂມງ 16 ນາທີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະກຳລັງຊິ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຊິເຂົ້າໜ້າດ່ານເນາະ ກະປະມານ 1 ໂມງຊະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕາມທີ່ບ່າວຕຽງໄປຫາບ່າວບຸນສາລະວັນຮອບທີ່ແລ້ວນີ້ ຕອນບ່າວບຸນສາລະວັນນັ້ນ ລາວຢູ່ໃສນະ?
ມັນຢູ່ໃກ້ເອງ ຢູ່ລັງສິດ.
ໂອ້
ຢູ່ບາງເຮົາຂາຍ ຂ້ອຍຂາຍຊີ້ນເດ້. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ບ້ານເກົ່າ.
ເກົ່າບໍ່?
ແມ່ນ ຕັ້ງແຕ່ຢູ່ເຮືອນ.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນປາດໂທ້ ຂ້າມກຸງເທບໄປອີກ. ແຕ່ຈາກວັງຂ້ອຍໄປຫາໝ່ອງພະລາມ 2 ກໍເປັນຊົ່ວໂມງແລ້ວອະ.
ແມ່ນໆ.
ບໍ່ງ່າຍປານໃດແຫຼະ.
ຢູ່
ຍັງຄ່ອຍໄປ.
ຕອນບ່າວບຸນສາລະວັນນະ ຢູ່ຕອນຢູ່ແຖວຟິວເຈີນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ໃກ້ໆ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງໄປປ້ຳບັດແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ສະຕຳ ສະຕຳ ໃຜມີບັດໃໝ່ ບໍ່ມີບັດໃໝ່ເດ້.
ບໍ່ ຂ້ອຍເກົ່າ.
ເກົ່າເບິດ. ໂອ້ 78 78 78.
ງາມໆໆ ອໍເດີ ອໍເດີ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮຽບຮ້ອຍບໍ່ບາດນີ້ ບໍ່ຕຽງ?
ຮຽບຮ້ອຍ. ລົງໄປຫຍັງ?
<laughs> ຄືວ່າເຄີຍມາຢູ່ນີ້.
ເທື່ອດຽວເຮົາກໍ
ເອີ ຍັງບໍ່ຄ່ອງເນາະ.
ມີບໍ່?
ຊິມບໍ່?
ໜ້າຈະມີ
ໄປເບິ່ງໄປ. ຂ້ອຍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍນະ.
ຈະມີແລ້ວບໍ່?
ວ້າວ ສ້າງວ່າ
ເກັບໄວ້ເນາະ
ເກັບໄວ້ບັດມາ ອັນນີ້ມານະ ຂ້ອຍຈະຂຽນນີ້ຖ້າ ບໍ່ ເຮົາຕ້ອງກອກ
ໄປເບິ່ງຊິມໄປ.
ໄປ ປ່ອຍຮອດດອກກໍໄດ້ຕິເຮີ້ຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ຮອດເອົາໄປຊື້ລົດ.
ບໍ່ ແບບປ່ອຍຮອດແຕ່ເຄື່ອງຂ້ອຍນະ.
ຈະມີຊິມໜຶ່ງແລ້ວບໍ່?
ຮະ?
ຈະມີຊິມໜຶ່ງແລ້ວຊິບໍ່?
ບໍ່ ແມ່ນຊິຢາກໃຊ້ເຄື່ອງນີ້ນະ ເຄື່ອງນີ້ບັດຍັງບໍ່ໄດ້ແກະນະ ກໍໄດ້ກັນເນາະ.
ເອີ ກໍໄດ້ຄືກັນ ເຈົ້າໃສ່ຕົວໃດກ່ອນແລ້ວບັດໄປນັ້ນດຽວຈັ່ງ
ແລ້ວຈັ່ງເຮົາຍ້າຍອອກກໍໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ <coughs> ຕ້ອງໃຊ້ພາສປອດດ້ວຍກັນບໍ່? ຄືກັນ
ແມ່ນ
ວ່າບຸນເອົາໄປເນາະ.
ไปพี่น้องเนาะ ใช้ได้ป่ะ ผมมีครับ แล้ว มาซื้อซิม พี่น้องเลยเนาะ มาพี่น้องเลยเนาะ ครั้งแรกของบ่าวยาวพี่น้องเลยเนาะ ที่
ครั้งแรก
ไปไกล ก็บ่คิดบ่ฝันว่าชีวิตนี้ สิได้นั่งรถ ไปนำบ่เตียงพี่น้องเลยเนาะ ไปฮอดกรุง
ฟังเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้ก่อน
เอ๊ะ
หยุดหยุดอย่าเพิ่งไปต่อ
เดี๋ยว
บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้นั่งรถไปนำบ่เตียง
เดี๋ยว
คัดกันเลย
เจ้าก็ต้องฟังข่อยเว้าก่อนข่อยเว้าทันได้เบิดเจ้าก็จะ
เออเดี๋ยวแล้วข่อยจะคัดเจ้านะ
บ่คิดว่าจะได้ไปฮอดกรุงเทพฯนะนั่งเด้อ
โอ้ย แต่ว่าบ่จบหรือไม่ว่า นั่งก่อนบ้านก่อนเมืองอีกได้นั่งไปนำข่อยนะ
ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำโขงพี่น้องเนาะก็เว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเว้าอยู่มื้อนั้นเว้า มาแต่ไปส่งน้องกระแตแล้วเนาะบ่เตียงเนาะ
โดย
ก็เว้าเด็ดเว้าหัวกันอยู่ว่าโอ้อยากมีโอกาสก็อยากไปเด้ว่าซั่นแต่ก็บ่ได้คิดว่าสิได้ไปกรณีนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ไปแบบนี้นะ
ได้ไปดีติ
ได้ไปเด้ไปแบบ บ่คักปานใดแหล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้
เออมันได้เกิดแล้วมันก็เฮ็ดได้มันบ่มีหยังคักดอก
โดย
แต่สิมันต้องมีเรื่องราวนะจึงได้ไปนะ
ถ้าบ่มีหยังเราก็สิบ่ได้ไปติ
บ่มีหยังก็บ่ได้ไป อืม ไปแต่ละเทื่อก็เห็นบ่มีแต่เทื่อเดียวนั่นพี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงตัดสินใจพาลูกไปดิ้นทะเล เทื่อเดียวเท่านั้น ก็บ่แม่นว่าไปโลดๆนี่นะก็พาน้องนา ไปโรงหมอ ขอนแก่นนั่นแหละ
แล้วก็เลยไปเลยซิเนาะ
นั่นก็เลยไปเลยซื่อนั่นก็ ว่าตั้งอยู่ๆแล้วตั้งพาลูกพาเต้าไปยังบ่เคยมีเทื่อ
โดย ถามมาเลยเด้อพี่น้อง FC และผู้ทุกคนก็ถามมาเนาะ สรุปแล้วไปนำกันจักคนว่าซั่นเนาะ3คนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สามคนตะเปียก เห็นในถนนหนทางก็เอิ้นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
3 คนทั้ง
เอิ้นห่อข้าวตำแจ่วโรยเกลือมาฝาก
<laughs> ทั้งน้องเมฆนี่แม่นบ่ได้มานำเด้อพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่าพาสปอร์ตของน้องเพิ่นน่ะเบิด
โดย
ต่ออายุยังบ่ทันพี่น้องเนาะ <coughs> อีก
มันทันบ่ทันออกนะต่อแล้วแต่มันทันบ่ทันออก
แม่น ยังอีก 3-4 มื้อพุ่นเพิ่นน่ะสิได้
เพราะว่าเดี๋ยวอัน FC ฝั่งไทยพี่น้องเพิ่นก็โอ้คือโดนแท้อยู่ไทยนี่มื้อเดียวสองมื้อก็ได้ เดี๋ยวฝั่งลาวเรานี่จะอธิบายให้ฟังบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อมันมีหลายขยัก คือถ้าเราจะได้ด่วนน่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งน่ะมันค่าใช้จ่ายมันก็แพงนะ
โดย
ประมาณครึ่งเดือนก็แพงขึ้นอีกแต่ว่าเดือนหนึ่งน่ะมันก็สิถูกแหน่ เดือนหนึ่งนี่ของน้องเมฆน่ะ2 ล้านมันก็มีแต่3,000 บาทหนึ่งนะ
โดยอันนี้คือ เดือนหนึงเนาะ
เดือนหนึ่งแต่ว่าเอาครึ่งเดือนหรือว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็ล่อมา4 ล้าน5 ล้านไปซี้ได้ซะ
เออ
7-8,000 บาทไปซี้นะมันก็
มันก็
หนักอะนะแม่นเราก็เลยว่าส่ำนี้
ค่าใช้จ่ายมันหลายเนาะ แต่เราก็บ่ได้คิดว่าสิมีเรื่องจำเป็นแบบนี้
แม่นเราก็เฮ็ดไว้ซื่อนะเพราะว่าไปมุกนี่เราใช้บัตรขาวก็ได้เด้
แม่นก็บ่ได้คิดว่าสิเดินทางไกลปานนี้นะพี่น้อง
บ่ได้คิดว่ามันสิได้ไปปุ๊บปั๊บก็บ่เป็นหยังดอกก็ไปนำกันสามคนน่ะเด้
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็ได้อยู่ดอก
ฮึบฮึบ เอาลงอีก บาทหนึ่งพี่น้องเนาะ
ลงเบิดได้ไปยื่นท่ารถเอา
ไปเรียบร้อย พี่น้องเนาะ การเซ็นเอกสาร ตามขั้นตอน พี่น้องเลยเนาะ
เนาะ
<laughs> โอเค
เห็นสองใบตกใจเด้อข้อยตายแล้วเนี่ย
บ่ <laughs> ไปไกลบ่ไหวดิ
ไกลไว้ดิอันนี้เก็บไว้นี่มานี่ เกือบตะกี้น้องเมฆเห็นเฮียใบหนึ่งป๊าเกือบเล่นไปเป็นหมื่นบาท
ปรับบ่
ปั๊บแต่ว่า พอรอดตายน้องสิงชัยรอบก่อน น้องสิงชัยช่วยชีวิตไว้
ถ้ากรณีเฮียเบิดสองเด้
เฮียไปสองก็หลายเติบอยู่เพิ่นปรับ
โอ
แต่ว่านี่เป็นไปพาคนป่วยไปหาหมอเพิ่นอนุโลมให้โอ้
้ อ๋อเรียบร้อยเนาะ พี่น้องเอ้ย
มาเข้าตู้ห้ากับตู้หกจบแล้วทางนี้เนาะ
รักษาของไผของมันเนาะ
หนังสือผ่านแดนเฮาก็สองระบบคือกัน แม่นบ่ หนังสือผ่านแดนก็คือกันเนาะ
คือหนังสือผ่านแดนก็อันเดียวกันแต่ว่ามันสิง่าย ตรงที่ว่าหนังสือผ่านแดนน่ะเรา คนบ่ต้องลงนะลงผู้เดียวก็ได้โฮกไปโลดบาดเดียวทั่ว
อืม
ทั้งลาวทั้งไทยสบายไปเลย มีแต่เราลงผู้เดียวหั้น คือข้อยมาแต่เก่าก็มีแต่ให้น้องเมฆลงเพราะว่ามันต้องมีคนรอขับรถเด้ไปยืนจ้ำมันปักแล้วก็มายืนนี่เราก็ขับรถจวดมาเลยมันก็สบาย
อืม คำกรณีมาผู้เดียวเลย
มาผู้เดียวก็ต้องลง
ขับรถมาแล้วก็ลงบ่สิบ่
ลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่หั้นแหล้ว เฮ็ดได้จ้ะ
<laughs> เออ คักนี่เป็นสองเนาะ คักนี่เป็นสองคนเหรอ
เออนี่มันแหละ มันก็คักเบิดนั่นแหละแต่ว่ามันเพื่อความสะดวกสบายนะ
โดย
สะดวกสบาย
กำลังสิพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังสิแหละ อยู่ในหน้าร้านมุกดาหารอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อีก
ค่ำแล้วติ
ค่ำแล้วจักโมงแล้วบัดนี้เบิ่งก่อน
แบบนี้ตลอด
3-4 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ
4 โมง พอได้ไปแวะเซเว่น
ช่วง ขึ้นรถไปประมาณค่ำๆแล้วยันแต่หลับแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ยาว หลับบ่เต็มอิ่มเด้
บ่ได้รับบ่ได้อีก
เพราะว่าเราเฝ้าคนป่วยนะบ่เตียง เฝ้าคนป่วยในเรือนในชานนะ
ข้อยก็คือกันเด้บ่ยาว
คือกันบ่
ลูกบ่สบายบ่ได้นอนเลยเดะ
อื
เบิดคืนนี่ก็เอาผ้าเอาน้ำเข้ามาเช็ดอยู่
ม เอ้าเป็นอะไรคือว่ามาอัน มุกดาหารยังบ่ไข้ขึ้นอยู่บ่
ไข้แล้วน้องบิวน่ะ
มัน
บัดน้องเจนี่บัด <laughs> มาติดนำกันบัดนี้น่ะ น้องบิวน่ะไข้แล้ว โอ้ยอิหยังวะ
สะเนาะ
จักคุมเว้าคุมว่าจักคุมด่าคุมป้อยข้อยก็ได้
<laughs>
ได้
เอากระเวียนอื่นเลยเด้อ
มันเป็น
ไปพี่น้องเอ้ยออกเดินทาง นำกันบัดนี้พี่น้อง สามคนสามพระองค์เด้อพี่น้องเอ้ยสามก๊กเนาะ
คนเคาะหลอก
พบพ้อกันนี่แหละระหว่างทางก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ในรอบหลายปีพี่น้องเอ้ย
แต่โควิดมันจะ
แต่โควิดเนาะ
โอ้โฮ
ตั้งแต่โควิดพี่น้องเอ้ยที่บ่ยาวจะได้ไปอีกรอบหนึ่งเนาะ
5 ปีแล้วมั้ง
แม่น
5-6 ปีอะ ตั้งแต่2019
<coughs> พุ่นแหละ จนลืมมันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่พุ่นแล้วอันนี้ก็ ลูกเต้าก็จนเฮียนเว้าเบิดแหละเนาะ
กายจะมาเว้ามันด่าฮอดเจ้าพู้น
<laughs>
<laughs> กินเว้าบ่เป็น
เออ
<laughs> มันဆောเฮานะ
<laughs>
วุ่นวายกับชีวิตเฮานะ
พี่น้องยินดีต้อนรับ เนาะ เด้อ
ซื้อเบอร์ซื้อซิม
ซิมไทยแล้วบัดนี้เนาะ
ได้แล้ว
เบิ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลาวก่อนบ่มีเลยบัด
แล้วแต่ท่านผู้ชม
เรียบร้อยไล่แล้วบ่เจ้า
ไป
เจ้าน่ะ
ได้เบิดแล้ว
คือว่าให้เรามาเรื่อยเนาะ <laughs> เออจะป้าไปเลยบ่
ใช้ค้างไว้หั้นเลยได้บ่ยะ แม่นมีแต่เปลี่ยนกลับไปกลับมาเปิดปิดตัวนั้นแล้วก็เปิดตัวนี้
โอ้
ใส่เลยข้อย
เซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
อ้าวสพี่น้องเอ้ยมีแต่บ่ยาวก็สิได้จบคลิปพักเบรกเนาะ อยู่มุกดาหารก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเป็นระยะระยะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต้องไปหาซื้อซิมซื้อเบอร์ก่อนพี่น้องเอ้ย
โด ย
เท่าไหร่นี่ซิมนี่เนาะ100เนาะ
จังหวะเฮ้ยอันนี้ก็บ่รู้ดีเราบ่ได้ซื้อแต่เหิง
จะเอาเท่าไหร่
ดีแท็กก็ได้บ่เนาะเรื่องของดีแท็ก
ได้เบิด
บ่ให้เพิ่นสมัครเป็นเดือนให้เราโลดเลยแม่นบ่ว่าเตียง
ตอนนั้นลง ไปถามเบิ่ง บ่คันนั้นเราซื้อแต่ซิมมาเติมเอาก็ได้
เจ้าสมัครเป็นบ่
เราเติมก่อนจักอาทิตย์หนึ่งก็ได้
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
เป็นเนี่ย
พอข้อย ลืมหมดแล้วข้อยนะ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซื้อซิมซื้อเบอร์ก่อนเนาะ โอ้ แม่นเท่าไหร่ อยู่เซเว่น อยู่ปตท.มุกดาหารพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้ามมาฝั่งไทยก็มีแต่รถทะเบียนไทยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่จัก80เดือน
<coughs>
เจ้าก็ได้ ไปกรุงเทพเด้อ
ค่ะ ฮะ
ถ้าเบิ่งเด้อไปกรุงเทพเด้อ
เฮ้ยพวกคนสิแนมรถเราบ่ เออ ป้ายเหลืองเตร่อเตร่อฮอดพุ่นยอมกันแล้วข้อยก็ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะขอขอบคุณ เบิดสู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ได้ซื้อซิมใส่ แล้วก็สิอัปโหลดให้พี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ใผเห็น จื่อได้หรือว่าจำทางบ่าวยาวได้ก็ทักทายสบายดีได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอ้า พบพ้อกับบ่าวยาวในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ่ผิดบ่ถืก กับใดบ่ถืกบ่ต้องบ่จบบ่งาม บ่าวยาวก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอเค ไปก่อน สบายดี บ๊ายบายพี่น้อง